ไม่ ไม่จริง โอ้โห ทุกคน โอ้ย ผมเห็น เอาล่ะครับทุกคนและนี่ครับ โปรโมชั่นแจก FIFA ยี่สิบสาม ผมหามาให้แล้วนะครับ กับการสั่งซื้อเสื้อยืดเพียงเริ่มต้น หนึ่ง ตัว หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท สูงสุดก็แล้วแต่ทุกคนจะซื้อเลยนะครับ หนึ่ง ตัวได้ หนึ่ง สิทธิ์รางวัล ผมจะเป็นคนจับเองเริ่มวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า นี้นะครับ ก็ใครที่ขาดเสื้อยืดอยู่แล้วก็ลองติดต่อทางแบรนด์ดูมีลิงก์ใต้คลิปไลฟ์นี้อยู่แล้วนะครับ ก็ขอบคุณทางแบรนด์อินด้วยนะ ใครที่สนใจอยากลุ้น FIFA ยี่สิบสาม ใน PlayStation นะครับ PlayStation สี่ PlayStation ห้า ตัวแพงนะครับ ติดต่อไปได้เลยทางแอดมินนะครับ จัดไป
ฟีฟ่า Coin ให้เหมือนกันครับ กับ Rich Boy นะครับ ปลอดภัยรวดเร็วแล้วก็เขาก็เทรดให้ผมตลอดอยู่แล้วนะครับ ถ้าบอกว่ามาจากเราเดี๋ยวเขาลดราคาให้นะทุกคนทักไปได้เลยครับ Line at Rich Boy นะครับบนหน้าจอเลยครับ มี address ด้วยนะทุกคนอย่าลืมนะครับ
สวัสดีคนดูจาก YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับ เพราะผมซีลอตและ FIFA ยี่สิบสอง เหมือนเดิม วันนี้วันที่ สิบเจ็ด วันที่ สิบหก เวลาเที่ยงคืนนั่นเองนะครับ ก็เรามาอัปเดตกันนะครับ วันนี้ แปดสิบห้า มา reload มาอีกครั้ง แปดสิบห้าคูณสิบ มา reload อีกครั้งหนึ่งนะครับ แปดสิบหก Player Pick ก็มาอีกรอบหนึ่งก็คงจะรู้กันดีนะครับ อันนี้ Putty Player Pick มาแล้วก็คือทำซ้ำไปเรื่อยๆ หนึ่งเลือกสี่นะครับ เป็น สองร้อย ตัวนะ และก็มี Shape Shifter ชุด หนึ่ง สอง สาม สี่ก็คือทั้งหมดนั่นแหละนะครับ ไม่ต้องไปอะไรมากก็คือ Shape Shifter ทั้งหมดนะครับ มีโอกาสได้นะ เก้าสิบห้า rate ขึ้นไป ทีนี้มีข่าวมานะครับ ว่าเป็นโมฮัมเหม็ดซาร่า มาเป็นเท้าห้า skill ห้าหรือเปล่า แต่เพิ่งมีเดมเบเล่มาไปซาร่าพี่จะมาอีกแล้ว ผมคิดว่าถ้าใส่ Architect Strength ไป เก้าสิบเก้า แน่นะครับ แล้วก็ไม่ต้องเคมีสิบก็ได้ เคมีเจ็ดก็น่าจะโหดเหมือนเดิมนะครับสำหรับบังโม รอดูได้เลยนะครับ แต่น่าจะมาพรุ่งนี้นะ ในส่วนของ เอ่อ เราจะทำอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ทำ แปดสิบห้าคูณสิบ แล้วก็เปิดเลยนะครับ เปิดเลยซองหนึ่ง เดี๋ยวเปิดในไลฟ์อีกซองหนึ่งนะ เปิดในคลิปให้ดู แต่ว่าเดี๋ยวเราผมพาไปดูว่า Shape Shifter เนี่ย มันมีตัวไหนบ้างก่อนดีกว่านะครับ อ่า หลุดเลยครับ อี เอ เพราะว่าตอนนี้ราคานักเตะมันก็ค่อนข้างจะไถลงมาเยอะแล้วนะครับ แต่ว่าผมมีตัวซ้ำอยู่ตัวหนึ่งไง ผมใช้คอยเปิดซอง promo ให้ดูไม่ได้ครับ ผมเลยต้องทำ แปดสิบห้าคูณสิบ ให้ทุกคนดูก่อนนะครับ ซองหนึ่งแล้วเดี๋ยวซองอื่นเดี๋ยวไปว่ากัน แต่ผมจะมาเจาะลึกซอง เก้าสิบห้า Shape Shifter Pick อันนี้นะครับ ค่าทำข้างในใช้ rate แปดสิบหก กับ แปดสิบแปด ก็ง่ายๆเลยครับ ถ้าทำเท่าซอง แปดสิบสี่ แต่มาเป็นเก้า เท่าซอง เก้าสิบห้า แต่มาเป็นซอง เอ้ย ซองเท่า เท่าซอง เก้าสิบสี่ แต่มาเป็นซอง เก้าสิบห้า นะครับ เอาเข้าใจง่ายๆ มีโอกาสได้ Shape Shifter ทุกตัวนะครับ ไม่มีอะไรมากซับซ้อนนะครับ เราไปดูกันดีกว่า เมื่อเรามาดูตรงนี้เราจะเห็นว่า Shapeshifter มีหลายตัวนะครับ เราจะจัด rate ให้เหลือแค่ เก้าสิบห้า ขึ้นไปก่อนนะครับ ซึ่งวิธีการดูก็คือรูปดาวตรงนี้ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบเก้า นะครับ ดู เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบเก้า พอเราปรับปุ๊บเราจะเห็นว่าราคาที่โชว์เนี่ย <coughs> คือ Shapeshifter ทั้งหมดนะครับ มีอยู่แค่เพียงหน้าเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คือไม่เกิน สามสิบ ตัวแน่นอนสำหรับ pick นี้นะครับ ผมจะซูมเข้ามาให้ดู มีคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ มีเลียเนลเมสซี่ เอ็นโกโล กองเต้ มาเซโล ซอน พอพ้นห้าอันดับแรกไป หก อันดับแรกไป คายวอลเกอร์ไปเนี่ย ราคาต่ำกว่า สามแสน หมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลิเบลี่นะครับ แรดฟงแรดฟอร์ดอะไร ราคานี่คือถูกกว่า ถูกกว่าแล้วนะครับ ถูกกว่า เอ่อ ราคาซองแล้วหรือเปล่า ก็ยังไม่แน่ใจนะครับ วอลเวอร์เด้อะไรเงี้ย ถ้าใครยังไม่มีนะครับ เนี่ยครับ หน้าเดิมๆครับ ไม่ว่าจะเป็นซาเน่ สปินนาซอล่า แมดดิสัน พวกนี้ราคาเหลือ สองหมื่น สามหมื่น เป็นตัวย่อยหมดแล้วนะ เนี่ย ซีรานเนี่ย เก้าสิบห้า จริงแต่ราคาตัวย่อย สองหมื่น เองนะครับ อาตงอาเตาเนี่ย สองหมื่น หมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ยังไม่หมดเท่านี้นะครับ อย่าลืมว่า Shapeshifter เนี่ยมันถูกบวกควบไปด้วยการ์ดฮีโร่นะครับ เราก็ต้องไปดูการ์ดฮีโร่ด้วย ซึ่งการ์ดฮีโร่เนี่ยมันเกินอยู่แล้วนะครับ มันเกินอยู่แล้ว มันจะมีการ์ดฮีโร่ที่ราคาแพงอยู่ก็คือจีโนล่าราคาล้านสาม มิลิโต้นี่เป็น เอส บี ซี ตัดทิ้งไป มีดีนาตาเล่นะครับ สองแสน เปเล่แสนเดียวแล้ว อีวานกอร์โดบาราคาตัวย่อยแล้วนะครับ ห้าหมื่น โจโคราคาตัวย่อยหมดแล้วนะครับ สองหมื่นหก โอเมสราคา สองหมื่นสาม โอเล่กับโอเล่เนี่ยไม่ใช่ครับเป็นตัว เอาง่ายๆเลย ปัดปัดไปประมาณ สามสิบ กว่าตัว สามสิบ ตัวได้ ตีไปเลขกลมๆ แล้วจั่วมาสี่นะครับ เรท เก้าสิบห้า บวก ก็ลองไปชั่งน้ำหนักกันดูนะครับ ก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะอยากได้ตัวไหนบ้าง แต่คือสำหรับผมเนี่ย ก็คืออยากได้แค่เพียงคริสเตียโน่ อยากได้แค่เพียงเมสซี่ วอลเกอร์โอเคนะครับ วอลเกอร์โอเค แล้วก็ เอ่อ เอ็นโกโลกองเต้นะครับ ซึ่งโอกาสได้ทุกคนก็รู้ว่ามันน้อย แต่ว่ามันมีโอกาสได้โด้ ได้อะไรด้วย ทีนี้ถามว่าแล้วพี่ไม่ทำอ่ะ คือผมเนี่ย เดี๋ยวผมรอเปิดของคนดูในไลฟ์อีกทีว่าเป็นยังไงนะครับ แต่คือปกติเราเปิดทีไรอ่ะ มันชอบให้โกเมสมาใบแรก ผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวในไลฟ์ถ้ามีใครทำผมจะแทรกคลิปไว้ตอนท้ายก็แล้วกันนะครับ อ่ะ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดซองที่มันมีขายก่อน เงินผมยังมีอยู่สองล้านนะ ผมคิดว่าเก็บเอาไว้เนี่ยก็น่าจะพอกับโมฮัมเหม็ดซาร่าที่กำลังจะมานะครับ แล้วผมคิดว่าก็น่าจะมีเควินเดอะบอยมาด้วยนะครับ ไม่น่าจะมาแค่ซาร่า อ่ะ เคมีพอนะครับ ก็คือเอาห้าออกใส่ห้าเข้า แค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไร ไปครับ เปิด แปดสิบห้าคูณสิบ กัน เปิดทุกวันนะทุกคนมันยังไงก็คุ้มครับได้ตัวที่อยากได้ก็โชคดีไปได้ตัวที่ไม่อยากได้เอาไปย่อยนะครับเอาไปย่อย นะส่วนแชทในไลฟ์เดี๋ยวไปอ่านนะครับยังไม่ได้ไปอ่านเม้นเลยนะอัดคลิปให้เสร็จก่อน มาเดี๋ยวเราจะเปิดซองนี้แต่ก่อนจะเปิดนะครับมีคนบอกมาว่ามีซองโทเค็นมาขายอีกแล้วผมจะไปเปิดซองขายโทเค็นก่อนเพื่อจะได้รีวิวด้วย ว่ามันซองมันทำอะไรได้นะครับ ซอง promo นะครับมาขายเป็น Untradable Footy Friends Foundation อ่าชื่อยาวมากมีอะไรบ้างราคา ห้าหมื่น นั่นเอง การ์ดใบนี้ประกอบไปด้วย Untrade การ์ดทองของฝรั่งเศสที่มี rate แปดสิบห้า ขึ้นไปนะครับ ถึง สาม ใบนะครับ และแน่นอนถูกควบไปด้วย Summer Swap Token ซึ่งจะถูกเอ่อมีอีกตรงฝรั่งเศส Icon Moment rate เก้าสิบสี่ หรือสูงกว่า อืม นะครับ ตัวยืมไอคอน แล้วก็มี Player Rate เก้าสิบสี่ หรือสูงกว่าด้วย แน่นอนว่าจะมี Player Pick ที่เลือกระหว่างฝรั่งเศส Team of Season และ Shape Shifter ห้า คน rate เก้าสิบหก ขึ้นไป โอ้ เน้นไปทางการ์ดยืมให้เอาไปทำ quest นั่นแหละนะครับ rate ข้างในเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ฝรั่งเศสต่างๆ ไม่ต้องไปดูหรอก ผมเปิดให้เลยนะครับ ผมก็จะใช้เงินในเกม ห้าหมื่น ซื้อซองนี้เลยครับ <coughs> มานะครับเปิดไม่ได้อีกนะครับ ตัวซ้ำ เป็นการรีวิวให้ดูนะครับ ผมอ่านไปเนี่ยมันเหมือนมันเว้นวรรคไม่ดีนะครับ เดี๋ยวผมว่าผมเปิดแล้วมารีวิวให้ดูเลยดีกว่า ที่ผมอ่านอาจจะอ่านไม่ครบก็ได้ มา เปิดเลยนะครับ ดู rate ก็ไม่ได้อะไรครับ อี เอ ต่อให้คุณอ่าน rate rate ก็อาจจะไม่ตรงนะครับ เปิดเลยครับ ห้าหมื่น coin นะครับ มาดูกัน ว่ามีอะไรบ้าง แปดสิบห้า บวก สาม ใบ ฝรั่งเศสล้วน อืม Team of the Season ฝรั่งเศส ซี เอ็ม เป็นเกวนดูซี่ ตัวซ้ำอีกนะครับ เปิดได้ตัวซ้ำอีก ก็ ข้างในก็ไม่น่าดีละมั้งครับ ผมว่า น่าจะแตกนะครับ มีลูซิลง มีอาอัวนะครับ มี การ์ดโทเค็น แล้วก็มีตัวยืม <laughs> rate ก็คือดีครับ นะ เอาไปย่อย แต่เนี่ยครับ ดูตัวยืมเลยครับ ตัวยืม เก้าสิบหก บวก Team of Season <laughs> ถ้ามันมันบั๊กแบบไม่ตัวยืมได้ไหม โอ้โห มาทั้งเป้ มาทั้งเบนซิม่า มาทั้งจิโนล่าเลยนะครับ เอ่อ แบบมาเลยได้ไหม ไม่ต้องเป็นตัวยืมได้ไหม นะครับ เราก็จะเลือกจิโนล่าไปนะครับ แพงที่สุด แม่สวยจังนะครับ ตัวยืมอันนี้เป็น ไอคอน อันโตนาอองลี ซีดานนะครับ เลือกซีดานสิครับ เลือกซีดาน นี่ครับ ใครที่อยากจะไปทำ quest ฝรั่งเศสเล่นตัวในดวงใจก็ ตามนี้ ไอเนี่ยดี ไอการ์ดแฟนตาซีเนี่ย ผมจะได้เอาไปย่อย แต่ข้อ ข้อดีคือดี เอาไปย่อยได้ ข้อเสียคือซ้ำนะครับ ข้อเสียคือซ้ำ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวทางฝั่ง YouTube กับในไลฟ์รอแป๊บหนึ่งนะครับ ผมอะไปเปิดให้ดูสองซองเลยก็แล้วกันนะครับ ทำให้ดูสองซองเลย เอ่อ แปดสิบห้าคูณสิบ ยังไงผมทำสองซองอยู่แล้วนะครับ ทำสองซองอยู่แล้ว เดี๋ยวผมเอามาขอเวลาย่อยแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ตัดเลยนะครับ ตอนนี้เกมก็ค่อนข้างจะค้างและช้านะครับ เพราะว่าคนเนี่ยมันเปิดแพ็คกันอย่างเดียว ทำ เอส บี ซี เปิดแพ็ค ทำ เอส บี ซี เปิดแพ็ค มันก็ค่อนข้างจะหนักอยู่นะ เซิร์ฟเวอร์ตอนนี้ค้างเราจะเห็นการค้างบ่อยๆนะครับ ไม่ต้องตกใจครับ มัน control ไม่ค่อยอยู่ด้วย ยิ่งตอนนานายมาจำได้ว่าเซิร์ฟค้างไปเลยไหม คนเข้า store เยอะ ผมก็จะเปิดเลยครับ แปดสิบห้าคูณสิบ ซองแรกครับ ซองพวกนี้ทำไปยังไงคุ้มอยู่แล้วครับ ยังไงคุ้มอยู่แล้ว แต่เซิร์ฟเนี่ยมันเน่ามาก เปิดเนี่ย เนี่ย bug นะครับ เปิดเสร็จแล้วนะ แต่มัน bug มันไม่มีฉากให้ดูนะครับ มันคือ แต่นี่คือเปิดแล้วนะครับ แล้วผมเปิดได้ใครบ้างมาดูนะครับ ได้ฮากิมี่ ได้เวียด ได้นี่ครับ ดูเลยครับ rate เก้าสิบ มี rate แปดสิบห้า มี rate ต่ำกว่า แปดสิบเจ็ด คนเดียว มีลูคัสมูล่าด้วย ตัวผมไม่ซ้ำเลยนะ เพราะผมย่อยทิ้งหมดนะครับ เรียกว่าแจ่มๆนะทุกคน ได้การ์ดแฟนตาซีเอาไว้เผื่อย่อยโมฮัมเหม็ดซาร่าวันพรุ่งนี้ หรือมะรืนนี้แล้วนะครับ อยากได้การ์ดสีๆครับ เห็นไหม ไม่แตก ไม่แตกแน่นอน ย่อยไปเถอะนะครับ ย่อยเลย ต้องทำวันละสองซองทุกวันนะครับ ซองนี้ รับประกันว่าซองบังคับทำนะครับ ต่อซองที่สองเลยครับ แปดสิบห้าคูณสิบ ถ้ามันบั๊ก อ่ะ อันนี้ไม่บั๊กได้ดูฉากซะหน่อย ได้ชูฉากสวยๆซะหน่อย เป็น Team of the Season เดอะบอยอีกหรือเปล่า เป็นกูตัว เก้าสิบห้า นะครับ ดูข้างในครับ กูตัว เก้าสิบห้า ไม่เป็นไร ขอข้างในเป็นการ์ดเขียว rate สูงๆก็ได้นะ อืม โจโคนะครับ เก้าสิบหก มีทีมเคฮิลด้วย มีเดียโก้โจต้าทาวาเนียฮัมชิกเห็นไหม rate เก้าสิบ บวกมากันเป็นตับเลย มีโอบัน แล้วก็มี rate ต่ำกว่า แปดสิบเจ็ด อยู่แค่สามใบ ลองคิดคิดดูเนี่ยยังไงมันคุ้มแน่ เอาไอ้หมดนี่ไปไปย่อยเนี่ยยังไงมันก็ได้ rate เกินนะครับ ได้ rate เกินแล้วผมได้การ์ดเขียวมาอีกสองใบ ผมว่ายังไงผมก็คุ้ม ต่อให้ผมไม่ได้ตัวใช้งานก็ตาม จริงๆโจโคมันตัวใช้งานนะ แต่หมายถึงว่า ตอนนี้ทีมทุกคนมันไปอีกเลเวลหนึ่งแล้วอ่ะ ก็เอาไว้ย่อยก็ได้นะ มี แปดสิบเจ็ด คนเดียวที่หลุดโผมาไม่เป็นไรครับ ก็เก็บนะครับ คนและนี่คือซอง เก้าสิบห้า Icon Moment เป็นซองที่ ยี่สิบสี่ โทเค็น ไม่แลกเบนเยเดอร์ แต่จะได้ซองนี้มาแทน ใครๆก็น่าจะอยากลุ้นนะครับ ถามว่าซองนี้มีใครบ้าง ผมก็จะเปิดให้ดูแบบแวบๆก็แล้วกันนะครับ บนหน้าจอนะครับ อืม นี่ครับ เก้าสิบห้า บวก ไม่ได้ตัดมาราโดน่าออกด้วยอ่ะตัดมาราโดน่าออกนะครับเดี๋ยวผมเลื่อนมาราโดน่าหลบให้ ปุ๊บ มีแค่นี้นะครับห้า เก้าสิบห้า บวกมี โรนัลโด อาร์ ไนน์ โรนัลโดหลุยส์ ลาซิโอ เดลิมานะครับเปเล่โรนัลดินโญ่นะครับซินาดินซีดานโยฮันครอยฟ์นะครับห้าใบแล้วและเปาโลมาเนนี่ยาชินปุสกัสกาลินชาอีกรวมทั้งหมดทั้งสิ้นเก้าใบตัดมาราโดน่าทิ้งเพราะว่าเขาถูกออกจากเกมไปก่อน นะครับ เก้าใบนะครับโอกาสได้ก็คือหนึ่งในเก้าแต่ ผมไม่รู้ว่าเจ้าตัวอยากได้อะไรบ้างแต่ในส่วนตัวของผมคิดว่า ได้ซีดานผมเอาได้เดนโยผมเอาได้เปเล่ผมเอาได้ อาร์ ไนน์ มันต้องเอาอยู่แล้วนะครับเป็นสี่ใบแรกอะเอาแน่ๆโยนครับทำไมจะไม่เอานะครับเป็นห้าใบ มันดินี่คนอื่นทำกันแล้ว อาจจะไม่อยากได้แต่ถ้าผมเป็นคนเปิดผมเปิดได้ตัวกองหลังราคาล้านผมเอาเป็นหกตัว คือถ้าเป็นผมเปิดเนี่ยผมเอาหมดเลยกาลินชาไม่อยากได้แล้วเพราะว่าโมฮัมเหม็ดซาร่ากำลังจะมา ปุสกัส ก็ไม่อยากได้แล้วเพราะว่าเท้าห้า skill ห้ามันเยอะแล้ว ยาชินแน่นอนว่าต้องไม่อยากได้เพราะฉะนั้นเอาง่ายๆ ใบที่ไม่อยากได้สุดๆและจริงจังและซีเรียสมากๆเคยสามใบล่างนี่นะครับ ใบอื่นมันหลักล้านขึ้นก็เอามานะครับ อืม มาครับทุกคน ซองแห่งความหวังนะครับ เรียกว่า ซองตัวตึงนะครับซองนี้ซองตัวตึง ยี่สิบสี่โทเค็นเจ้าตัวถ้าเอามาให้เปิดผมก็ขอบคุณมาก ขอให้โชคดีนะครับ ไปครับ ซองตัวตึงจริงๆค้างนานด้วย บราซิลก็เสียว ว่าจะเป็นการินชาหรือเปล่า อิตาลีจบเลย เอ่อรัสเซียจบเลยโหโหลดนานมากครับซองนี้ ไม่ไม่จริงโอ้โหทุกคน โอ้ยผมเห็นว่าผมรู้เลยว่าใคร โอ้ย โอ้ โอ้ผมโอ้คุณคุณโอ๊ต ผมเห็นหน้าพวกผมรู้เลยนะครับ โอ้โหพูดมาต้องนานโอ้ เอ้ย โอ้ย โอ้ซองนี้ ไม่อยากได้เลย โอ้ โอ้โห เย่ สงสารเจ้าของไอดี เออ น้ำตาไหล โอ้โห น้ำตาไหลหนักมาก โอ้โห เออ อาชิน โอ้ โอ้ ทุกคนทุเรศมาก โอ้โห แล้วก็มาต่อกันเลยนะครับ กับซอง Shapeshifter เก้าห้าบวก แน่นอนว่า เอ่อ เอาอะไรมาบังก็มีประโยชน์นะครับ เพราะว่าทีมชาติมันค้ากันไปแล้วนะครับ ของั้นขอให้โชคดีครับ วันนี้ ขอแค่ไม่ใช่โกเมสใบแรก ผมก็รู้สึกว่าจะ อีได้ทำอะไรบ้าง เปิดมาเป็นซีลาสเวอร์เนอร์ และก็เอดองอาซา เยี่ยมมากนะครับ ที่ไม่ใช่โกเมสใบแรก แปลว่าซองนี้ก็ไม่ได้หวยล็อกมาก แต่ทีนี้มีตีโมเวอร์เนอร์นะครับ แล้วก็อาซานี่ ล่าสุดแมตช์เชลซีเจอสเปอร์มีกล้องจับไปเวอร์เนอร์มาดูไปดูด้วยนะครับ เรียกว่าเพิ่งเตะแมตช์แรกกับไลป์ซิกไปเสร็จ กลับมาดูเชลซีเตะด้วย จะกลับมาทำธุระอะไรนิดหน่อย เซ็นสัญญาหรืออะไรอย่างนี้ แล้วก็แวะไปดูเชลซีซะเลยนะครับ แฟนเชลซีก็น่าจะชอบนะครับ แต่อาซาเองก็ใช้ลิงก์กับตัวมาดริดได้บานเลยนะ ได้หมดนะครับ สองใบนี้เลือกใครก็ได้นะครับ อืม เนี่ยเอามามันเป็น rate ให้ดูนะ เป็น rate แพ็คนี้